บททบทวนธรรม อริยปัญญาที่พาพ้นทุกข์ได้ นะ วันก่อนเราไปถึงไหนละถึงข้อไหน ถึงข้อไหน นะ เอาได้ข้อหนึ่งแล้วจบข้อสองเหรอ ไม่วันนั้นเรา
เหลือแต่ทบทวนใหม่
ทบทวนใหม่
ว่าอาจารย์จะทบทวนสูตรไหน อาจารย์จะเอาสูตรหนึ่งหรือสูตรสอง
เอาชุดนี้กันละกันนะชุดนี้ไปสักนิดนึงเอาสักเอาจาก วันนี้เอาจาก60ไปถึง70ก็แล้วกันเนาะ เอา60ถึง70เอา10ประเด็น เอา60ถึง70วันนี้เอา60ถึง70กันแล้วกัน นะ เดี๋ยวเราทบทวนเราก็จะเรียนรู้60ถึง70เอาแต่หัวข้อไปก่อนนะวันนี้ยังไม่อันนั้นวันก่อนไปอธิบายข้อที่1นะ3ชั่วโมง นะวันนี้เอา60ถึง70นะแถมเข้าไป เริ่มแต่ละชีวิต จะมีสภาพทุกข์เท่าที่โง่ โง่เท่าที่ทุกข์ โกรธเท่าที่โง่ โง่เท่าที่โกรธ โลภเท่าที่โง่ โง่เท่าที่โลภ ยึดเท่าที่โง่ โง่เท่าที่ยึด กลัวเท่าที่โง่ โง่เท่าที่กลัว ชั่วเท่าที่โง่ โง่เท่าที่ชั่ว ไม่ทุกข์เท่าที่ฉลาดฉลาดเท่าที่ไม่ทุกข์ ไม่โกรธเท่าที่ฉลาดฉลาดเท่าที่ไม่โกรธ ไม่โลภเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่โลภ ไม่ยึดเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ยึด ไม่กลัวเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่กลัว ไม่ชั่วเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ชั่ว นะคนลดกิเลสคือคนฉลาดคนดีคนสุข คนไม่ลดกิเลสคือคนโง่คนชั่วคนทุกข์ อยากฉลาดอยากสุขอยากดีต้องลดกิเลส ในโลกนี้ ไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ ไม่มีอะไรที่เรากำหนดได้ นอกจากใจที่ไม่ทุกข์ของเราเท่านั้น ที่เรากำหนดได้ วัตถุไม่เที่ยง มีแต่ใจไร้ทุกข์เท่านั้นที่เที่ยง คนโง่ ไม่มีปัญญา ที่พาพ้นทุกข์ จะไม่มีศรัทธา และศีลที่ถูกตรง ส่วนคนที่มีศรัทธา และศีลที่ถูกตรง ก็จะมีปัญญา ที่พาพ้นทุกข์ และคนที่มีปัญญา ที่พาพ้นทุกข์ ก็จะมีศรัทธา และศีลที่ถูกตรง คนมีปัญญา จะไม่มีปัญญา หาเหตุผล ให้ตน กลัว ชั่วทุกข์ แต่จะมีปัญญา หาเหตุผล ให้ตน พ้นกลัว พ้นชั่ว พ้นทุกข์ คนไม่มีปัญญา จะมีปัญญา หาเหตุผล ให้ตน กลัว ชั่ว ทุกข์ แต่จะไม่มีปัญญา หาเหตุผล ให้ตน พ้นกลัว พ้นชั่ว พ้นทุกข์ ในโลกนี้ ไม่มีอะไรสำคัญเท่า การดับทุกข์ใจ ให้ได้ เมื่อเกิดเรื่องที่เรารู้สึกไม่ดี โดยสัจจะแสดงว่า เราทำ หรือส่งเสริมสิ่งผิด <coughs> โอ้ขัด <coughs> แม่ <coughs> น่าอ้าวเอาใหม่เอาใหม่ขัดน่า จิบน้ำแล้ว อ้าวเริ่ม เมื่อเกิดเรื่องที่เรารู้สึกไม่ดี โดยสัจจะ แสดงว่า เราทำหรือส่งเสริมสิ่งผิด สิ่งไม่ดีมา ในชาตินี้หรือชาติก่อนๆ เมื่อทำผิดแล้ว ไม่ยอมรับผิด จะเป็นวิบากร้ายใหม่ ที่ทำให้ วิบากร้ายเก่าที่รับ ก็ไม่มีวันหมดเกลี้ยงได้ง่าย ไม่มีวันหมดเกลี้ยงได้เร็ว แต่จะหมดเกลี้ยงได้ยาก และหมดเกลี้ยงได้ช้า และวิบากรายใหม่ ก็จะเพิ่ม อย่างไม่มีวันสิ้นสุด การไม่ยอมรับผิด ไม่สารภาพผิด จะเพิ่มฤทธิ์วิบากร้าย แต่การยอมรับผิด การสารภาพผิด จะลดฤทธิ์วิบากร้าย จะ ขัด <laughs> เอาไป น่าเริ่ม การไม่ยอมรับผิด ไม่สารภาพผิด จะเพิ่มฤทธิ์วิบากร้าย แต่การยอมรับผิด การสารภาพผิด จะลดฤทธิ์วิบากร้าย และเพิ่มฤทธิ์วิบากดี คนโง่เท่านั้น ที่ไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมสารภาพผิด ไม่ยอมสำนึกผิด การยอมรับความจริง ตามความเป็นจริง ด้วยการสำนึกผิด สารภาพผิด ยอมรับผิด เต็มใจรับโทษ ขอโทษ ขออโหสิกรรม ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดี ตั้งจิตทำสิ่งที่ดี คือลดกิเลส และช่วยเหลือผู้อื่น ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยความยินดีจริงใจ เป็นสุดยอดแห่งพลังความดี ที่ทำให้ 1. ใจไม่ทุกข์ 2. ดันเรื่องร้ายออกไปได้มากที่สุด 3. ดูดสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตได้มากที่สุด 4. รับร้ายแล้ว ร้ายก็หมดไป เราก็จะโชคดีขึ้น 5. ได้เป็นตัวอย่าง และแรงเหนี่ยวนำ ในการปฏิบัติที่ดี ที่ถูกตรง สู่ความพ้นทุกข์ เพื่อประโยชน์สุขที่แท้จริง อันยอดเยี่ยมยั่งยืนที่สุด ต่อตนและมวลมนุษยชาติ เป้าหมายทุกเรื่อง ถ้าต้องการให้สำเร็จเร็ว จงอย่ายึดมั่นถือมั่น ยิ่งยึดยิ่งไม่ได้ ยิ่งไม่ยึดยิ่งได้ ยิ่งยึดเท่าไรเท่าไรเอาผิดอีกแล้ว <coughs> อ้าวเอาเริ่มใหม่ ยิ่งยึดยิ่งไม่ได้ ยิ่งไม่ยึดยิ่งได้ ยึดเท่าไรเท่าไร ก็จะไม่ได้เท่านั้นเท่านั้น ยิ่งยึดยิ่งพล่อง ยิ่งยึดยิ่งช้า ยิ่งยึดยิ่งเอาผิดอีกแล้วเอามาเริ่ม ยิ่งยึดยิ่งพล่อง ยิ่งยึดยิ่งช้า ยิ่งโง่ยิ่งทุกข์ เพราะยึดคือ วิบากร้าย อยากได้อย่ายึด ถ้ายึดจะไม่ได้ ยิ่งยึด ยิ่งโง่ ยิ่งซวย ยิ่งยึด เป้าหมายยิ่งสำเร็จช้า ทั้งทางโลกและทางธรรม ยิ่งไม่ยึด เป้าหมายยิ่งสำเร็จเร็ว ทั้งทางโลกและทางธรรม ยึดจะไม่พ้นกลัว จะไม่พ้นทุกข์จะไม่ได้สุขยั่งยืน แต่ถ้าไม่ยึดจะพ้นกลัว จะพ้นทุกข์จะได้ความสุขที่ยั่งยืน ยึดมั่นถือมั่น ทำให้ใจเป็นทุกข์ จะมีวิบากร้ายมาทำลาย ทำให้ไม่สำเร็จ หรือสำเร็จช้า หรือสำเร็จเร็ว แต่มีเรื่องร้ายเป็นบาป มีวิบากร้ายเจือ ผลไม่สมบูรณ์ จะสำเร็จความผาสุกทางจิตวิญญาณ ที่ยอดเยี่ยมยั่งยืน ช้าที่สุด ทำให้เกิดการบาดเจ็บปวดร้าว ทางจิตวิญญาณ ได้มากที่สุด และเป็นพลัง ที่ทำให้ตนหรือผู้อื่น ทำชั่วได้ทุกเรื่อง ไม่ยึดมั่นถือมั่น จะทำให้ใจเป็นสุข จะมีวิบากดีมาช่วย ทำให้สำเร็จได้เร็ว เป็นบุญที่เต็มที่สุด ไม่มีวิบากร้ายเจือ จะสำเร็จเร็วที่สุด สมบูรณ์ที่สุด ไม่เกิดการบาดเจ็บปวดร้าว ทางจิตวิญญาณ และเป็นพลังที่ทำให้ตน หรือผู้อื่น ทำสิ่งดีได้ทุกเรื่อง เมื่อถึงเวลาอันควร เป็นบุญกุศลสูงสุด ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ได้ จึงจะได้ ทำตามจริง ที่เป็นไปได้จริง ชีวิตก็ไม่มีอะไรทุกข์ จบ <laughs> นะก็ ซ้ำอีกที่70ทำตามจริง ที่เป็นไปได้จริง ชีวิตก็ไม่มีอะไรทุกข์ โอเคเอาละ นะวันนี้ได้70นะ60ถึง70เดี๋ยววันหน้าค่อยมาต่อนะโอ้โหตอนนี้ได้ถึงเท่าไหร่แล้ว100เท่าไหร่นั่นเนี่ยโอ้โห118บทแล้วนะตอนนี้อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะ70ถึง80 70ถึง80 80ถึง90นะเดี๋ยว อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน อันนี้อุบไว้ก่อน นะ <coughs> เดี๋ยวจะบรรลุเร็วเกินไปนะ โอ้โหตอนนี้ได้118บทละ ตอนนี้เอาไงดีเนี่ยข่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านกับเบรกเอ้ยเบรกสัก หน่อย